แต่ว่ามันดีที่ว่ามันวาดเป็นแบบสามมิติได้ไงแบบว่าแบบ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ครับ
เออ
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ พี่ทำให้ผมดูดี
ถนนคนเดิน
ไปเลย
ไปเลยแม่ทุกพี่ทำให้ผมดูดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วาดลอยลอย
แล้ววันนี้มันไม่ได้อยู่กันแค่พวกเราเอ้ยมันยังไงมันมีคนมากมายพี่พี่แท้ทุกคน
เป็นไรนะ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
สงสัย
ทักทำไมวะ
ตอนแรกก็ปกติเดินไปหน้าบ้านประมาณห้านาทีกลับมาเป็นอย่างนี้เลย
ก็ดูรายการชื่ออะไร
วาดลอยลอย
ก็กูก็ต้องเตรียมตัวไหมล่ะ
วาดลอยไม่ใช่ลอยแล้ววาด
เอ้ากูอ่านกลับหลัง
พี่พี่แบบว่ามั่นใจในการวาดไหมเก่งเลยไหม
คุณรักนี่เซียนมาก เรียกเขาว่าปิกัสโซ่เลย
ผมไม่มีความสามารถด้านการวาดเลยส่วนมันวาดลอยเนี่ยไอ้ส่วนวาดของเพื่อนส่วนลอยของกู
แต่ที่ชัดเจน
ทีมเวิร์กด้วยเลยเพราะว่าเราแบบว่าเป็นงานทีมวันนี้อ่าเพราะถึงแม้ว่าเราจะเก็บคะแนนเป็นเดี่ยวเราจะเอาคะแนนเดี่ยวแต่ละทีมเนี่ยมารวมกันแล้วเป็นคะแนนทีมแล้วดูกันว่าทีม bgn หรือว่าทีม Tattoo Colour จะชนะในวันนี้จ้า
กติกาเกมวาดลอยลอยผลัดกันไปวาดรูปกลางอากาศโดยใช้ปากกาพิเศษวาดตามโจทย์ในกระดาษที่สุ่มหยิบขึ้นมาถ้าวาดครบสามารถหยิบใบใหม่ได้สิ่งที่วาดจะปรากฏบนจอให้คนอื่นๆได้ทายคนวาดจะวาดยังไงก็ได้แต่ห้ามใช้เสียงหรือเขียนตัวอักษรทายถูกคนแรกได้หนึ่งคะแนนส่วนคนวาดจะได้สองคะแนนมีเวลาวาดคนละหนึ่งนาทีเล่นครบทุกคนแล้วรวมคะแนนใครแต้มเยอะสุดชนะ
โอเคได้ไปแล้ว
กติกามันไม่ยากนะดูแล้วเข้าใจง่ายได้ง่ายโอเคโอเค
เอางี้งั้นทีมทีมเราเล่นให้เขาดูก่อน
มึงจะของกูในช่องตัวเองเหรอ
อ้าวก็มันก็ต้องอย่างนั้นสิ ให้ผมช่องไหนอะ
เป็นฉันเหรอ
ใช่
โชว์ให้เขาดู
น้องยังไม่เคยน้องยังไม่เคย
โอเคเดี๋ยวเราลองก่อน
เกียรติภูมินิสิตสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์
เอ็น เอฟ พี Artist
โอเค
ต่อนะ
มา
สามสองหนึ่งไป
ปลาไหล
ไส้คน
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่
ทีเล็ก
ทีเล็ก
จิงโจ้
เฮ้ยดอกวาดเก่งมากลูกเต๋า
ลูกเต๋านักเลง
โอ้โห จินตนาการพี่สาวบูมแมลงบ้าน
ศาลา
ไม่ใช่ครับ
เออ
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ พี่ทำให้ผมดูดี
หน้าต่าง
ไม่ใช่
กระจก
กระจกที่นี่
ไอ้ไอ้มึงมา
รถยนต์
ไม่ใช่ครับ
หมวกก้อนหิน
น้ำแข็ง
เห็บ แล้วพี่โจยี่สิบวิ
เต็นท์ทอง
ทองมีคำว่าทองครับ
ทองคำ
ทองคำมีคำว่าทองคำ
ทองคำ
คำนี้ไม่ได้
สามสอง
คำนี้ไม่ได้
โต๊ะ
กางเกงเก้าอี้
คำคือคำว่าเตามหาเศรษฐี
โอ้โหแค่ว่าตึ๊บปั๊บปั๊บเข้าในช่องช่องลงปุ๊บเข้านี้
อ๋อ
อันไหนอันไหนมาทำให้ดูหน่อย
อยากดูเลยว่า
เออพี่โจ๊กทำไปได้ห้าคำสิบคะแนน
อันนี้ต้องขอบคุณในส่วนที่รักมากๆที่ทำให้เราดูดี
เพราะนะครับสิบคะแนนเป็นของคุณแปดคะแนน
อ่ะคุณพูดมาไปเลย
เออมาลองดูที่นี่เลยดีกว่ามา
โอ้โหมา
สมาชิกอะ
มานี่เลย
ถ้าเกิดใบนี้หมดแล้วเขายังทายได้อีกก็หยิบใบใหม่ได้นะ
มันจะหมดกล่องแล้วนะสิ
ว้าว
พี่ดีพร้อมนะ
ครับผม
สามสองหนึ่ง
ใบกัญชา
ไดโนเสาร์
ห้ามเถียง
ไปแล้วไปแล้วสิบวิ
แล้วแล้วเอาช็อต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 ใหม่ช็อตใหม่อมยิ้ม
บอลลูน
ถนน
ถนนคนเดิน
ไป
ลูกโป่ง
ไปรถเมล์ถูกพี่ทำให้ผมดูดี
เออเราต้องช่วยกันเนาะจังหวะประมวลการเขานานเหมือนกัน
ดัมเบล
เหล็กยกน้ำหนัก
ฟิตเนสอะไร
เออฟิตเนสฟิตเนสถูก
สามสิบวิ
ที่ว่าดัมเบลเดี๋ยวนี้จะทำฟิตเนสเลยเหรอ
ไฟ
เป่าภูเขาไฟ
สายฟ้า
สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า
สายฟ้า
เขาวาดเร็ว
เฮ้ย
แมงมุม
คนกลางลิงลิงอุลังอุตัง
แมงสาบ
ชิมแปนซี
ลิงชิมแปนซีชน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 ี
ชนีชนีชนี
มันไม่เหมือนเขาเลย
หมดเวลา
เวลาเราแบบมีแขนอ่ะ
หมดหมดแล้วหมดแล้วโอเคโอเคโอเค
อุ้ยถือคำอยู่นะ
เอ้ย
ใครไม่นั่งตรงนี้ไม่รู้นะฮะผมบอกเลยว่า
หนูรู้มันยาก
เชี่ยอะไรแต่ว่ามันดีที่ว่ามันวาดเป็นแบบสามมิติได้ไงแบบว่าแบบ
ไม่ได้
กูว่าแล้วที่กูวาดสามมิติเฉพาะกูคนเดียวนี่หว่าอ่ะมาไปไปไป
ผมขอดูตัวจี๊ดตัวใหม่ของทีม bgn ได้ไหมโอปอ
โอเคโอเค
พร้อมหรือยังสามสองหนึ่ง
กล่องหน้าต่าง
ทีวีสี่เหลี่ยม
แยงมุม
จอจอนะจอ
ชนเผ่า
ห้อง
เส้นทะแยงมุม
กาแล
ขนมตะโก้
คุณต้องไปเพิ่ม
คุณต้องไปเพิ่ม
โตเกียว
ที่มันเป็นของกิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วาด
เอาลบลบยากอ่ะ
เป็นคำก็ได้
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงส่งใครมาเนี่ยอันนี้เป็นตัวจี๊ดเหรอ
ตัวจี๊ดเลย
อมยิ้ม
กระบวยกระบวยไปไปไปดูดกัญชา
จอจอ
เมื่อกี้ใครตอบ
บ้าน
ห้องน้ำหญิง
ถูกถูกมันยากจังวะ
บุหรี่
เอาลบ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 ยากไปถูกค่ะ
เฮ้ย
ปิกัสโซ่ปิกัสโซ่
หมดเวลา
มึงไปตอบกูดินรกวาดยังไง
ว่า Tattoo Colour ได้สี่คน
ไม่ลงเลยเฮ้ยอาการนี้แปลกๆอาการนี้
ขำนำ
คนเหี้ยเลย
จำได้ไหม
สาม
สองหนึ่ง
วงกลม
หมวก
ฉลาม
หมวกใบเล่
เขาว่าหมวก
หมวกปีกกว้าง
หมวกคาวบอย
หมวกถูก วงแหวนจันทรา
แฮมเบอร์เกอร์
วงแหวน
หอย
แพนเค้ก
เวลาตายไปแล้วขึ้นสวรรค์เขาเรียกอะไรวะไอ้
เค้กเค้ก
วาดเพิ่มวาดเพิ่ม
เอาลบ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 
อะไรอ่ะลืมเนี่ยลืมนะห้ามพูดนะ หัว อะไร
ฝาฝาลง
ฝาจะโคก
เอาลบลบ
กูกว้างมีเพื่อนรักมีเพื่อนรัก
วาดเยอะ
ว่าเออ
วาดไปวาดไปอย่าท้ออย่าท้อ ผม
ฝากระป๋อง
ๆผ่านไอ้เหี้ยวงกลม
เสื้อ
เสื้อกันหนาวสเวตเตอร์
เสื้อลาย
เกงสามขา
เสื้อยืดเสื้อยืดวาดเพิ่มอะไรคำนั้น
นอน
เพียสอน
เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเหรอ
เออจะ
มอนิเตอร์
โอ้ย
โอ้โหหมดเวลา
นี่เอาไม่เป็นไรถือว่า
เก่งแล้วเราอ่ะเก่งแล้วเรา
แค่บอกว่า
เก่งนะเก่งนะ
กูไม่ได้เก่งมากครับ
ร้องดีใช่ดอก
ทำให้ดีที่สุด
ไอ้เหี้ย
นะครับ
เหี้ย
กูไม่ได้คิดไม่ต้องมองกู
สามสองหนึ่งเริ่ม
ประตูบ้าน
อ่ะ
ลำโพง
พี่โจ๊ก
วงหนึ่งวงหนึ่งกดวงหนึ่ง
ลูกบอลระเบิด
เออ
ส้ม
ส้มมะพร้าวน้ำหอม
ทูบทูบไม่ขีด
ไม่ไม่เอา
เมาส์เมาส์
เมาส์ถูกพี่โอปอ
เอาเหมือนต้องเปิดเอี้ย
เฮ้ยอีเหี้ยมันสามมิติไม่ได้ลืม
ได้เมื่อกี้
สามตัวเองสามตัวเอง
เปียโน
โต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะคอม
โต๊ะทำงาน
ถูกต้องไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไปญี่ปุ่นไปต่อไปต่อ
หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแว่น
อ่างล้างจาน
ล้างมือ
ล้างมีคำว่าล้างจาน
การล้างจาน
ซิงล้างจาน
บ่อล้างจาน
ก๊อกล้างจานเฮ้ยว่าทั้งครัวเอาแค่ตอนไป
เสียงว่าบรรยากาศก่อนซะด้วยโต๊ะญี่ปุ่นกูชอบมากเลยสุดยอดเลย
ไม่มีใครทายให้มึงนะตอนนี้ไม่มีใคร
วาดซ้อนกันด้วยนะ
หรอ
เออแบบ
หนูเองหนูเอง
ถ้าพร้อมครับสาม
สองหนึ่ง
กล้วยตานี
ยัง
เมฆเมฆ
เมฆ
ก้อนหิน
เออเกี่ยวกับเมฆก็แหละลบให้หน่อยลบให้หน่อย
พยากรณ์อากาศ
หมอก
ลบแล้วเขาจะตอบอ่ะ
ดวงอาทิตย์
พยากรณ์อากาศ
ท้องฟ้า
ถูกต้องครับ
ช่วยเขาช่วยเขาแล้วต้องช่วยเขา
พี่เขาช่วยเราไม่เยอะ
พี่เขาช่วย
ต้องตอบแทน
ธงชาติ
จดหมาย
จะไปอีเมล
ไหน
ไอ้รัฐไม่อยู่แล้วเราแม่งเก่งเลยนะเราอะรั้วรั้ว
โอ้โห
ได้ได้
อีกลู
เอสกิโม
โอ้โหแข็งเฉยเลย
เฮ้ย
โอ้โหเชี่ยเขาจะ
เปลี่ยนผีใบใหม่เลยพี่
ไอติมเหรอ
สาม
โอ้
สามโอ้ย
ฟัน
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 หมดแล้ว
เอาใหม่
ต่อต่อ
โอ้ยแรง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 นี้
แก้วน้ำ
แก้วอะไร
แก้วน้ำแก้วเบียร์แก้วเบียร์
แก้วเบียร์ตก
เฮ้ยพี่โต
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้บอกเลยว่าเป็นเกมของรัฐ
เดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวมึงได้ร้องอีกเยอะเลยวันนี้
ตาย
ยัง
พร้อมยัง
ไป
สามสองหนึ่ง
ถูกไนกี้
จอ
ปู
ไม่ใช่อะไรวะ
มีดเสียม
ลบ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 
คบเพลิง
ไม่สัตว์
ขัน
ที่วางสบู่
ปะวานน้ำพุ
น้ำ
น้ำพุถูก
ไม่ว่าอย่าบ้า
แม่แม่ค่ะ
กีตาร์ใกล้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 
จำ เบสเบส
ไม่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 
แบนโจ
เป็นโจ
อ่ะถูกไว้รัฐ
ตกไปแล้วไปตั้งนานแล้ว
ว่าเหมือนปอง
คลื่นเสียงอะไรวะ
ปะการัง
ถูกต้องถูกถูกต้องถูกไอ้เหี้ยอันนี้
ไม้เบสบอลกัญชาพลัง
เปลี่ยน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 
เข็มกลัดเรือเป็ด
น้ำแข็งใส
ถูกถูกเหลือเวลาเหลือเวลา
เหลือเหลือ
น้ำแข็งใสไหน
ห้าสี่สามลูกศร
จำต่อ
เพื่อนยากมากไอ้ไอ้ที่กูพยายามว่ามาสามรอบอ่ะหอกหัก
วาดหอกนี่เหมือนพันเรามากพี่ไม่อยากพูดนะแต่ว่าพี่พี่ก็คิดถึงเหมือนกันพี่พี่คุณคุณพี่คุณคุณมันพันลำ
มันไม่ไม้เบสบอล
อ่ะแล้วคุณ
ก็พันลำ
คุณรู้จักเรื่องพวกนี้ได้ไง
ในเน็ต
อ๋อซึ่งไอ้พวกอันนี้ถ้าเกิดบอกเด็กเยาวชนได้
อย่าไปยุ่งดีที่สุดน้องๆ
ปะวัน
ยัง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สามสองหนึ่ง
ไอศครีม
ไอศครีม
เขาเพิง
โอเคมา
ดอกไม้มุราคามิ
มันมีเกาะ
ทานตะวัน ดอกหญ้าในป่าปูน
ซากุระ
ซากุระครับ
เฮ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ต่อเลยปะ
มาดูดอกไหนสักแรกสักแรกอย่างนี้
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มเลย
ยิ้มยิ้มหวาน
ยิ้มหวานครับ
ตะวันน้ำตาลด้วยเหรอเนี่ย
บันได
ป้าย ถนน
ป้ายทางหลวงป้ายโฆษณา
ทางหลว
ป้ายโฆษณาครับ
โซ่
โซ่ครับโซ่โซ่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเป็ด
เท้าเท้า
เป็ดตีนเป็ด
เป็ดกระตุ้มไม่ใช่
ส้นตีน
อันนี้ไม่ได้ตอบ
เม็ดข้าว
เพชร
ไอ้นะ
ยังยังหมดแล้วหมดแล้ว
มันเป็น
พี่จะว่ายังไง
เกือบแล้วนะ
ปลิงปลิง
โอ้โหกูอยากเขียนเรื่องดอกซากุระมึงแล้วโทษนะอันนี้ก็ผมอยากเขียนว่าอะไรแบบ
เหมือนตัวญี่ปุ่นอ่ะ
แม่งดอกตะวันเหมือนดอกเบญจมาศเลย
มันมีธงญี่ปุ่น
มีระบบสัญลักษณ์
ดอกไม้ญี่ปุ่น
ดอกไม้ญี่ปุ่น
ตอนนี้แบบรอบแรกเราเริ่มรู้สไตล์แล้วใครวาดแบบไหนเป็นสัญลักษณ์เป็นเรื่องราวเป็นทีละคำมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมสามมิติผมสามมิติ
เอาใช่ด้วยใช่สามมิติด้วยอาจจะยังไม่ชินมือแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามีรอบสองแก้มือกันจ้า
ผมขอคนแรกแล้วกัน
มาได้
เพราะว่า เผื่อมีการต้องพลิกพลิกโผอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองหนึ่ง
เพชรเพชร ซุปเปอร์แมน
ตั้ง
โอ้ย
ใครตอบถูก
ไม่รู้ไปดูเอาภาพช้า
น่าจะเป็นพี่ด
เมื่อกี้มันพร้อมกันเกิน
ำปอไม้
ต่อไม้
ป้องป้อง
เ
เลื่อย
โอ้โห
โดเรมอน
โดเรมอนทามาก็จิ
ถูก
โอ้ย
มา เฮ้ย ไม่เล่นแล้ว
เสาไฟฟ้า
สไลเดอร์สไลเดอร์
อะไร
อารมณ์
โอกาสมาตรงนี้
กังหันน้ำกังหันลมกังหันอะไรวะกังหัน
ดูเขาว่าเลย
เขื่อนเขื่อนเขื่อน
ถูกถูก
ไม่ว่า
ไม่ว่าเออว่าเคลติกวะ
ฟันฟัน หลอ
เงือก
เหล็กดัดฟันฟันกระต่าย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฟันหน้าขี้ฟัน
ฟันกรามฟันกราม
ไม่มีคำไม่มีคำว่าฟัน
หมดอะไร คำว่านั้นคือคำว่าอะไรครับ
ไม้จิ้มฟัน
โอ้
แล้วมันไม่มีคำว่าฟันได้ไง
เธอต้องบอกมีคำว่าฟันมีคำว่าฟัน
เออว่ะ
ขอสิบคำจำ
อ่า
เออวาดรูปมันไม่ง่ายเหมือนเล่นเบสอะดิ
อะไร
เอาเลยเหรอ
ง่ายดิ
พูดจริงนะกูเจอเขื่อนธรรมปัดเข้าไป ใจกูเริ่มแบบ ไม่เบียร์อยู่ไหนวะ อินเดียแล้วอ่ะเนี่ย
เรียนที่ ไปนะ ขับอีกแล้วขับอีกแล้วเห็นปะ
เพื่อนยังไม่ได้ก็ว่ารัวๆพี่
สองหนึ่ง เตาแก๊ส
ไก่
ดอกใจ
เตาระเบิด
ไก่
ลบ
ลบลบโอเคลบค่ะ
วันนี้กูดูงานโน้ตลง กูดู
แจก
กระถางดอกไม้
ไฟแช็กซิปโป้
ก็ใช่โอ้โห ไอ้เหี้ย ต้องวาดใหญ่ๆเลย
เอไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
หัวจั่ว
หัวกระสุน หัวจรวด
กลวยจราจร
เปลี่ยนทางม้าลาย กดด้วยกดด้วย
กดกดก่อน
มากดกดไม่ติด
อ๋อข้อสองข้อสองโอเคมาแล้วมาแล้ว
หมวกกันน็อก
ถูกต้อง
โอ้ย
เออ มีความที่ไง
เต็นท์
บัวรดน้ำหน้าตาคล้ายๆนั้นบ้องกันฉับ
กาน้ำ
กาต้มน้ำ
ถูกต้อง
ต้มน้ำอ๋อ ไอ้เนี่ย
หมดเวลา โอ้ยคราวนี้
พัฒนาพัฒนา
ดูแต่ละดูแต่คำนะพิชีโร่พิชีโร่ไงวะโอ้โหไอ้ไอ้ที่เหมือนตัวอักษรอ่ะอ๋อไอเฟล
อ๋อ
เฮ้ยเออว่ะจริงๆมันก็เป็นไปได้นะ
มันเป็นสไตล์มินิมอลไงมันก็เป็นแบบ
ลำบากเราจะแล้ว
โอ้ยตายแล้ว โอเค อันแรกไป
สามสองหนึ่ง
คุกกี้เสียงไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่
บูมแมลง
บูมแมลง
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่แม่ได้อยู่แต่มันเหมือนแม่
มงกุฎ
มงกุฎ
กับดักหมี
หวี
หวีโอปอถูก
แบบแบบนี้ไม่ใช่ได้เหมือนกัน
น่ารักจัง
เออกูว่ากูไปเติมคนเดียวนะ
หมวกว่าว ขี้หมา
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
มันเหมือนอะไรนั่นอีกแล้วแต่ว่า
จอยสติ๊ก
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อ่ะ
ยากสัตว์ยากสัตว์
โน้ตกุญแจ
ตอนที่ต้องพูดถูก
วัดระยะวัดระยะ
ปิงปองปิงปอง
คล้ายคล้ายคล้าย
แบดมินตัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำร้อน
สควอตสควอต
วาดเพิ่มนะวาดเพิ่มวาดเพิ่ม
แล็กเก็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบดมินตัน
ไม่ใช่กีฬาเปลี่ยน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 เลยเปลี่ยนเลย
มาชายุงมาชายุง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมดเวลา
ไอ้แล็กเก็ตผมวาดผมวาดทัพพีเว้ยแล้วก็พยายามวาดรวงข้าวเพื่อให้นึกถึงทัพพีอะไรเงี้ย
เยี่ยยากเลยรวงข้าวมึงสารมาเหมือนเน็ตเลยเหมือนเน็ตเน็ตแบตเลยอ่ะทางก้อยโถ
ต้องให้ก่อนเออ
อ้าวกอไก่
ทางนี้
มาพร้อม
สามสองหนึ่ง
วาดเร็ว
เขาชอบช็อตนะ
ผี
หมา
แคสเปอร์
ลบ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 
ไฟ
ลุ
เรียนอ่ะเรียน
เรียนหู
แอปเปิลมีหนาม
มาไงวะ
แอปเปิลมีหนาม
แอปเปิลมีหนาม
โอ้ลบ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 
แซกแซกแซก
แซกตะบน
ใช่ทุกคน
โอ้ย
อืม
มด
มดแดง
มดแดง
โอ้
เขาสายเดียวกันนี่
คนละเรื่อง
ติงอยู่ที่ช่องอ่ะ
สิงร้อยสิงร้อย
เสื้อแขนสั้น
อ่ะลบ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 
ช็อปปิ้งแบ็ค
เสื้อยืด
อ๋อ
หู
หอย
ลบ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 มีอะไรเนี่ย
สิบวินะ
เอ็กชิโร่
ติ๊กในน้ำเชื่อมติ๊กในน้ำเชื่อม
ช้อนช้อน
เปตอง
ทัพพีกระบวย
กระบวยกระบวยถักน้
เวลาเวลา
โต๊ะโต๊ะสนุกไม้กับแทงไงแต่เนี้ยไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยง่ายๆคลิปหนีบกระดาษ
อ๋อมันเหมือน
มันเหมือน
กูแบบว่าคลิปหนีบกระดาษ
คุณไม่วาดกระดาษสีเพิ่มอ่ะ
กระดาษจะพูดมากอีสัตว์กูวาดคลิปหนีบกระดาษแต่พูดไม่ได้เพราะมันมินิมอลจริงๆไงมัน
อ่า
ติ๊กชิโร่
ยัง
พร้อมไหมครับคุณลิงครับ
พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งหัวใจหมวกแก๊ป
ไม่เสื้อ
ที่หนีบกระดาษป๊อปคอร์น
เครปเครป
ลบลบลบ
ระเบิดไดนาไมต์
ประทัดไม่น่าเสีย
อ่า
ไพ่ไพ่
ใช่ใช่ลบ
บรอกโคลี่
แปลกๆแล้ววันนี้
บรอกโคลี่บรอกโคลี่
ลบละ
วงกลม
เอ่อกระทะกระทะกระทะ
มีคำว่ากระทะ
กระทะทอดปลาดิ
กระทะอะไรนะ
กระทะทองแดงกระทะแดง
ไม่ชอบอะไรญี่ปุ่นใครวงกลมมาก็ญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นด้วย
เร็วเร็วเร็วหลิง
ยี่สิบวิ
พัดพัดพัด
ไม่ไม่
ตีนเป็ด
พาสต้า
ที่แขน
ลบ
สลัด
เอาไว้
เร็ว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 สาม
โอ้วันนี้วันนี้เป็นไงครับสภาพ
หนูไม่ได้จอ
วันนี้มันแปลกๆนะ
แม่
สภาพไหน
มันช็อตอะไรมันช็อตอะไร
มันไม่ช็อตอี อันเนี้ย
เออ
ชอบปิกาจูหรือเปล่า
กระสอบทรายแล้วก็อีที่เหมือนพัดอะหอย
อ๋อ เอามามา
อ่า ดีแล้วดูมั่นใจ
ผมว่าเขาเหมือนพ่อค้าเรา
เริ่มแล้วนะ
เออใช่
ไม่ใช่มาเซ่ เขาเหมือนอยู่สามสองหนึ่ง ซุปเปอร์ไซย่า
เด็กพังเด็กพัง
หมอ
หัวฟู
โมฮอคครับ
โอ้ย
เก่งว่ะ
หมี
กี่เมา
หมี
แมว
หมู
แมว
มิกกี้เมาส์อะไรหนู
กระต่าย
ไอ้เหี้ยมีมีตัวอะไรที่ไม่ได้แบบนี้เหรอ
แมวแมวแมว
เมื่อกี้เกือบได้นะไม่ว่า
เออมันเป็นทางนะ
ลูกชิ้น
ถูก
เฮ้ย
จานสี
มีคำว่าสีมีคำว่าสี
เพิ่มมาเพิ่ม
มันมีแค่นี้แหละ
สี
มึงมาถูกทางแล้วแต่มันไม่ใช่คำว่าจาน
สี
สีครับคุณรัก
อะไรวะเนี่ย
เส้นประสาท
ยูเนียนเหรอ
ลบครับลบ
เซลล์
ไอ้เคียนรูปแมวอ่ะคือคำว่าคิตตี้
อ๋อ
โบใส่ลูกหัว
อุ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ได้มา
เลิศ
ผมฝากความหวังไว้
เอาความมั่นใจว่าได้
สามสองหนึ่ง
ข้าวหลาม
ไม้ไผ่
ดินสอจรวด
สีเทียน
หอคอย
เรียกว่าเหรอหอคอยริมทะเลอ่ะประภาคาร
อาคาร
หอนาฬิกาบิ๊กเบน
บิ๊กเบนครับ
เร็วยังไม่ได้ดีใจ
ทำให้ผมดูดี
โอ้ย
เรือดำน้ำ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
นี่
ม้าน้
มานาที่ต้อง
โอ้โหมีดอกเหมือนมาก
เราดูดี
ยากจริง
เครื่องบิน
เครื่องบิน
โอ้โห นะ
ทำไมกูมาสามมิติไม่มี
เปียโน
ไม่ใช่
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดพี่ตั้ม
โอ้ยมาว่ะห้าคำแล้ว
พี่จิโร่
ไม่ใช่
เหมือนไส้มึงแล้ว
ำไมโครโฟนลำโพงกระจายเสียง
เชี่ย
ผู้หญิง
ประชาสัมพันธ์
นางเงือก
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 ทะเล
ไทยแลนด์ครับ
ไปไปพี่ไปพี่พี่ต้องไป
ตู้เย็นถือ
ลบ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 
หมดเวลา
คนท้องอะไร
อุ้ยไทยแลนด์
ไทยแลนด์ดีใจมาก
สองคนนี้ก็ประมาณเหมือนเนิร์ดๆอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
ก็ซิงกันได้อยู่ ของกูน่ะกูมองไปเลยมองเป็นปุ้มปุ้ยปากกระป๋อง กูตอบปุ้มปุ้ยคือเหี้ย
ใครทายเลยไม่รู้นะพี่รัฐแม่งนั่งชมพี่โจ๊กอย่างเดียวไม่ทายเลยพี่รัฐ
เข้าใจจุดประสงค์เกมนี้ผิดแล้วครับ
ไม่ทายแล้วอ่ะ
พนักงานนั่งพนักงานอย่างเดียว
ได้อยู่อยู่อย่างเงี้ยเชี่ยมานะวาดยากมาก
สองวิเสร็จมาแล้ว
ล้าน
อ่าโอเค
ไม่น่าครบแล้ว
สามสอง หนึ่ง
บิ๊กเบน
ยัง
ติ๊กชีโร่
อมยิ้ม
กระบองเพชรเข้าใจเย็น
เทียน
ขวดไวน์
ขวดสักอย่างนะ
ขวดขวดสักอย่างอ่ะ
ขวดเหล้า
ไปต่อไปต่อ
ขวดโซดา
เอาเหล้ามาสิ
ครับครับเลยครับอันนี้นะ
อะไรขวดตำรวยอะไร
อ๋อ
บอลลูน
บอลลูน
ลูกโป่งปิ๊กกีตาร์
ถูกต้องครับ
โอ้ย
อ๋อ
กระตือ
เฮ้ยอันนี้ดี
ศีรษะมาร
อันนี้ก็มาอันนี้ก็มามาชมมาสวนนะ
ปลาปลาฉลามปลาวาฬ
ปลาโลมา
ปลาการ์ตูน
ปลานิโม
ปลานิโม
รถภูเขา จิ๊กซอว์
รถจี๊ป
ช้าง
รถจี๊ป
โอ้โห
จะมาขวดที่ไหนนะ
ขวดขวดอะไรวะ ขวดไวน์ขวดสเปรย์มึงไปคำอื่นได้นะ ขวดตกกระจาย
ขวด
เอาใหม่ลบให้หน่อย
โอเคลบค่ะ
ทำไมไม่หน่อย
ยังทันพี่ยังทัน
ไม่มีไม่มีคำว่า
ขวดน้ำอัดลม
โบลิ่ง
อารมณ์เบียร์
พิน
เหล้า
กินโบลิ่ง
ล่า
มันคืออะไร
เลย
ซอสพริก
ซอสพริก
อ๋อ
ยังก็วาดแผนที่ศรีราชาเลย
ไม่
โรงงานกลั่นซอสพริก
พี่ว่าชลบุรีก็ได้
มึงว่ามึงว่าขวดกลับด้านดีวะ
วาดโรงงานกลั่นซอสพริกแล้วก็
เก่งเก่ง
ตอนนี้มันต้องกัดเหรอ
วาดวาดภูมิศาสตร์ศรีราชา
ซึ่งเมื่อกี้เราวาดไปแล้วสองรอบทั้งวาดทั้งทายกัน เดี๋ยวเราจะรวมเป็นทีม ซึ่งคะแนนมาเลย
คะแนนมาแล้ว
มันขย่งแบบขย่งสุดๆ Tattoo Colour นะครับทำไปได้ หนึ่งร้อย คะแนน โอ้และทีมบอร์ดเกมไนท์
ร้อยเอ็ด
หนึ่งร้อยหนึ่งคะแนน
ถ้าซอสพริกได้คือชนะร่วม
ที่คุยกับทีมเลยว่ามันน่าถึงคะแนนเดียว
ที่กูสงสัยมากเลยเผื่อคังโป้ยดีใจมากเลย มึงมีส่วนคะแนน
เออเขาเขาเขาได้กี่คะแนน
สิบห้า
ในหนึ่งร้อยหนึ่งนี้
ยังไม่ถึง
สิบห้าเลย
แต่ดีใจดีใจเหมือนได้ทำแปดสิบ
เฮ้ยน้อยสุดในทีมเลยปะในทีม boardgame ไหน
ไม่ค่อยได้ตอบ
มันมีวันของเรา
ว่าไม่ค่อยได้
เรามีแพ้มีชนะนะครับฝากซิงเกิลหน่อยคุณ
ซิงเกิลใหม่นะครับที่สามสิงหา เดี๋ยวจะค่อยปล่อยให้ฟังว่าจะมี teaser ยังไง
อันนี้ไม่อำนะรัดร้องจริงเพลงนี้
แม่ไต่ให้เห็นเลยไม่ต้องมาปิดอะไรกันละ
ชอบชอบชอบ
ก็บอกไปเลย
สนุกสนานกันเท่านี้ครับวันนี้ไปกันก่อนกับวาดลอยๆคราวหน้าจะเป็นใครมาเล่นและเล่นเป็นยังไง เจอกันครั้งหน้า สวัสดีจ้า
มันหมดลมมันหมดลม
และดีดีดีเช่าเช่า
มันรอมานานแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้ว
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
อยู่ตรงนี้ครับแน่นอนครับกับของแข็ง
จุกมาก
อะไร
เก็บตรงไม่อยู่จริง
มันร้าย ไอ้ดีไซเนอร์ ขออนุญาตแง้ม อุ้ย
เฮ้ย เปิบ
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย